สวัสดีทุกคนครับวันนี้ มาดูการ ทุบหอยเมื่อวานกินหอย <laughs> วันนี้ทุบหอยครับตามที่เห็นเนี่ยครับ เป็นกระสอบเลยนี่ทุบได้น่าจะได้ประมาณสักเกือบกะละมังหนึ่งแล้วมั้ง อันนี้คือเราทุบแล้ว ไม่ได้ทุบละเอียดมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวปลาดุกก็จะไปแย่งกันกินเองนะครับ นี่ครับ คือไอ้ที่ได้มาเนี่ย มันเยอะนะครับหอยเชอรี่ที่เอามาหมักเป็นปุ๋ยนู่นสัง2ถัง200 ลิตรนะสีน้ำเงินเห็นไหมครับ เยอะมันเต็มแล้วนะครับ เราไม่ได้ซื้อถังมาเพิ่มวันนี้ก็เลย กินก็ไม่หมดครับเมื่อวานกินไปแล้ว หม้อหนึ่งไม่หมดวันนี้ก็เลยครับ ให้ปลากินบ้าง <laughs> นี่ครับประมาณนี้ทุบครับหลายคนก็ถามว่า เวลาให้ไปนี่น้ำเสียไหม เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็น นี่ครับเวลาเราให้ลงไปในน้ำน้ำจะเกิดการเน่าเสียถูกไหมครับแต่ของเรานี่คือจะมีระบบโซลาร์เซลล์ในการไหลเวียนอยู่แล้ว บ่อด้านบนพอมันเต็มปุ๊บมันก็จะไหลลงไปบ่อด้านล่าง มันจะมีน้ำมาเติมตลอดนะครับและที่สำคัญคือ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนครับก็เลย ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปให้อาหารปลาดุกครับ เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็อาหารจาก ที่เรามีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ โอเคนะ ทุบให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกัน โอ้หนัก <laughs> มาดูกัน โคกหนองนาเราครับเป็นแบบมินิมินิ เนี่ยครับหลายๆคนก็ สงสัยแล้วก็เป็นห่วงว่าถ้าในกรณีที่เปลือกหอยนะครับเปลือกหอยมันลงน้ำแล้วเด็กจะลงเล่นน้ำได้ไหม บ่อนี้จะไม่ให้เด็กเล่นน้ำเพราะมันเป็นปลาดุกแล้วก็ปล่อยหอย แต่ถ้าเป็นบ่อที่ให้เด็กเล่นน้ำก็จะเป็นบ่อข้างบนนะครับ บ่อที่เป็น ปลาทับทิมอันนั้นบ่อนั้นเล่นได้และเราก็ไม่ได้ลง หอยให้ปลาด้วยครับ เมื่อเช้าเนี่ยครับ คนที่ถือกล้องนะครับดาย่าก็เลยโยนลงมา <laughs> ดาย่าโยนลงมาแล้วก็แบบเป็นอาหารของหอยเลยนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราทำเกษตรผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถที่จะ เป็นประโยชน์ได้หมดเลยครับ อ้าวมาดูกันครับ โทรศัพท์ เดี๋ยวตกน้ำ ยังไงนะครับ
เหมือนปลาตื่นเต้น
ปลาตื่นเต้นหมอปลาได้ออกกล้องบ่
ไม่ มันได้ยินเสียงปุ๊บมันวิ่งมาเลย
โอ้ คอยดูนะครับ โอ้ สับที่มือนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ครับ ครับ กินแบบสนุกสนานนะครับ นี่ครับหอย กินครับนี่ครับ โอเคไหมครับคือแบบนี้มันเป็นการผ่อนคลายด้วยครับเราได้มาเห็น ปลาที่เราเลี้ยงมันโตขึ้นมันก็จะ มีความสุขนะครับ นี่เอาลงมา แล้วก็เปลือกหอยมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าเราไม่ได้ ตอนแรกนะให้กระจายอยู่ครับแต่พอคิดไปคิดมา ก็ขอบคุณหลายๆคนที่แนะนำเข้ามาด้วยนะครับว่า ถ้าในกรณีที่ปล่อยแบบนี้ลงไปเนี่ย มันจะมีการกระจายของเปลือกหอยก็เลยให้ทีเดียวนะครับตรงนี้ถ้ามันจะกินมันต้องมาตรงนี้ ครับอาหารของเราครับ อาหารที่มีตามทุ่งนาครับ ขึ้นมากินโอ้ โอเคเลยครับเพียบเลย เป็นยังไงครับ อาหารปลาดุกครับอาหารปลาดุก อาหารชั้นเลิศ และต่อไปคอยดูนะครับ เนื้อปลาก็จะเป็นเนื้อปลาที่คุณภาพด้วยเพราะว่าอันนี้คือโปรตีนชั้นสูงเลยนะครับนี่ ให้ลงไปนี่ กินกันแบบโอ้โหโตเร็วนะครับ โอ้มีไก่ได้กินเขียดด้วย โอ้ แย่งกันกินครับโอ้กินดีเลยครับ มาดูฝั่งด้านนี้กันหน่อยครับ ฝั่งด้านนี้จะเอาไว้บริเวณตรงนี้นะครับนี่ เขาจะขึ้นมากิน นี่ครับเอาไว้มุมนี้เขาจะขึ้นมากิน สงสัย ไปกินด้านนู้นยังไม่มาด้านนี้ มาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับนะ เริ่มมากันแล้วครับ คือถ้าเราให้แบบนี้ทุกวันเดี๋ยวเขาจะเริ่มคุ้นชินครับตอนนี้คือเพิ่งจะให้อาหารที่มันเป็นหอยเชอรี่ได้แค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว แย่งกันแล้วครับตอนนี้ ก็น่าจะประมาณ ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นเราน่าจะได้ให้อาหารเขา เริ่มมานะครับ เพราะว่า ยกเว้นว่าเสาร์อาทิตย์ให้ได้ทั้งวันครับเพราะว่าจะมีเวลาในการที่จะมานั่งทุบหอยแต่ถ้าในกรณีที่เป็นช่วง วันปกติก็คงจะเป็นช่วงเย็นครับหลังจากที่กลับมาจากทำงานนะครับ เป็นประมาณนี้เลย โอเคนะครับต่อไปที่เหลือคงจะเทให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเข้ามากินไหม ออกมาแล้วครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ถ้ามันตกตะกอนหรือไม่ก็ พวกเศษหอยต่างๆเหล่านี้มันกองกันอยู่ตรงนี้ช่วงหน้าแล้งเราก็จะตักไปใส่โคนกล้วยใส่มะพร้าวเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นปุ๋ยให้กับเราด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดประโยชน์ครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ บริหารทรัพยากร ที่เรามีได้อย่างไรนะครับ พึ่งพาธรรมชาติถือว่าโอเคที่สุดเลยครับนี่ครับแม้กระทั่งเศษหญ้าที่เราเอาลงมาเห็นไหมครับ ก็จะกลายไปเป็นอาหารของหอยนะครับและหอย ถ้าเราไม่กินเราก็ทุบให้เป็นอาหารปลาก็ได้หรือ เราจะเอาไปเป็นอาหารก็ได้ครับเกิดประโยชน์หมดครับเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสาน ถ้าเราทำจริงแล้วผมมองว่า มันเป็นการพึ่งพาตนเองครับแทนที่เราจะ วิ่งเข้าแต่ตลาดแต่ตรงนี้คือ ครบวงจรนะครับประมาณนั้นเลย โอเคสวัสดีกันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ โอ้ขึ้นมากินอาหาร ด้านข้างด้านข้างสังเกตดูครับ โอ้เต็มเลย ล่าเริงเลย นี่นี่นี่หูหู หอยเริ่มหมดแล้วครับ โอเคครับ โอ้ อ้วนแน่นอนปลาดุกตรงจะต้องขายคือถ้าเราขายปลาต้องขาย โลละ200คือไม่ใช่200โลละ150ปลา100แล้วก็หอยอีก50 บาท <laughs> 2 in 1 ประมาณนั้นเลยเนาะ ปลาเราขาย100
มันใช่ไหม
เราคิดค่าหอยด้วย50 บาทประมาณนั้น